จูน นาตาชา เป็นประธานจัดงานแข่งขันไกด์นำเที่ยวไทย กระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ไทยให้ดังไกลทั่วโลก นอกจากจะเป็นนางเอกภาพยนตร์จากเรื่องปีป่าหลอน และเจ้าของเพลง Boy Don't Cry สาวสวยมากความสามารถแล้ว อีกบทบาทหนึ่งของจูน นาตาชา มณีสุวรรณ ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ คือการอุทิศตนเพื่อสังคมมาอย่างยาวนานกว่า 10 ปี ด้วยการเป็นประธานโครงการ Friends of June และประธานผู้ก่อตั้งโครงการ World Trend Soft Power to the International Relations and Economy ล่าสุดได้จัดการแข่งขันมัคคุเทศก์ระดับประเทศไทยประจำปี 2567 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อประชาสัมพันธ์และผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ทุกด้านของไทย ให้เสน่ห์ไทยดังไกลทั่วโลก ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศสู่การเผยแพร่ความเป็นไทยต่อชาติอื่นให้ต่างชาติอยากมาเที่ยวเมืองไทยมากขึ้น
และที่สำคัญมากๆเลยคือได้รับการบริการที่ดีเยี่ยม
เพื่อให้เกิดรายได้เข้าสู่ประเทศไทย สู่การกระตุ้นเศรษฐกิจในด้านต่างๆของประเทศ โดยงานมีขึ้นเมื่อวันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมา ณ โรงภาพยนตร์วารสารศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิต จัดโดยบริษัท เจดีมาน มาร์เก็ตติ้ง แพลนเนอร์ จำกัด
คุณจูนคะอยากให้ช่วยแนะนำตัวกับสื่อมวลชนนะคะ
ค่ะจูน นาตาชา มณีสุวรรณนะคะ นักแสดงศิลปินนะคะ ก็วันนี้ค่ะก็ถือเป็น เปิดศักราชใหม่มานะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ ที่จูนได้ก่อตั้งโครงการ World Trend Soft Power to the International Relations and Economy นะคะ ซึ่งจูนก็เป็นประธานโครงการนะคะ แล้วก็เป็นประธานการจัดงานแข่งขันในวันนี้นะคะ เกี่ยวกับ งานแข่งขันมัคคุเทศก์ระดับประเทศไทยนะคะ ประจำปี 2567 นะคะ ซึ่งวัตถุประสงค์หลักๆของจูนนะคะ ก็อยากที่จะผลักดันแล้วก็ส่งเสริมความเป็นไทยนะคะ เสน่ห์ไทยให้กับต่างชาติได้รับรู้เสน่ห์ไทยของเรานะคะ เพื่อผลักดันการท่องเที่ยวในทศวรรษนี้นะคะ แล้วก็อยากจะผลักดัน ศักยภาพนะคะของมัคคุเทศก์ประเทศไทยด้วยค่ะ เพื่อเตรียมพร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวในทศวรรษนี้ด้วยนะคะ ซึ่งอย่างที่ทราบกันดีค่ะ ในช่วงหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมาหรือว่าในช่วง 10 ปีที่ผ่านมานะคะ โลกเราอะค่ะก็เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายมิติมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสังคมนะคะ หรือว่าในด้านการท่องเที่ยวก็ดีนะคะ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไป หลายมิติหลายแบบหลายด้านมากนะคะ ในเรื่องของการท่องเที่ยวระหว่างประเทศก็เช่นกันนะคะ จูนนะคะในฐานะประธานโครงการนะคะที่ ช่วยเหลือสังคมนะคะมาเข้าปีที่ 10 แล้วนะคะ อีกโครงการหนึ่งก็คือ Friend of June นะคะ ก็เลยมีความคิดนะคะที่อยากจะสร้างโครงการใหม่ขึ้นมาค่ะ เป็นโครงการ World Trend Soft Power ของวันนี้นะคะ เพื่อที่จะผลักดัน Soft Power ของประเทศไทยด้วยนะคะ จูนมองว่าประเทศไทยเราค่ะ มีศักยภาพ มีทรัพยากรนะคะ แล้วก็ มีเสน่ห์ของไทยมากมายเลยที่ต่างชาติชอบนะคะแต่ว่าเราก็อยากจะช่วยผลักดันแล้วก็เผยแพร่ซอฟต์พาวเวอร์ตรงนี้ค่ะ ให้ดังไปทั่วโลกนะคะเพื่อที่จะต่อยอดในการที่จะสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแล้วก็เชิญชวนต่างชาติเข้ามาเที่ยวเมืองไทยมากขึ้นนะคะเพื่อเป็นการได้กระตุ้นเศรษฐกิจนะคะแล้วก็เพิ่มค่า GDP ของประเทศไทยให้เพิ่มขึ้นต่อเนื่องด้วยนะคะโดยผ่านนะคะผ่านมัคคุเทศก์นะคะที่เป็นมัคคุเทศก์อาชีพนะคะวันนี้ที่ได้มาเข้าการแข่งขันของจูนนะคะซึ่งจูนอยากจะ ให้อาชีพมัคคุเทศก์นี่แหละค่ะที่เป็นกระบอกเสียงด่านแรกนะคะที่นักท่องเที่ยวจะมาเจอนะคะด่านแรกก็อยากจะให้มัคคุเทศก์เนี่ยเป็นตัวแทนของประเทศไทยส่วนหนึ่งนะคะ ในการต่อยอดตรงนี้เหมือนกันนะคะไม่เพียงเฉพาะมัคคุเทศก์เท่านั้นนะคะที่จะสามารถเผยแพร่ความเป็นไทยแล้วก็เสน่ห์ไทยให้กับต่างชาติได้จนมองว่าคนไทยทุกคนนะคะก็สามารถทำหน้าที่ตรงนี้ได้ค่ะแล้วก็ เพราะจุนมองว่าวาระนี้ค่ะไม่ใช่วาระของใครคนใดคนหนึ่งนะคะที่จะเผยแผ่แล้วก็เกิดประสิทธิภาพให้ต่างชาติได้รู้ถึงเสน่ห์ของไทยนะคะจุนมองว่าเป็นวาระของทุกคนนะคะวาระแห่งชาติเลยทีเดียวที่จะช่วยกันผลักดันการท่องเที่ยวนะคะแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็สร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะก็เลยทำให้มีงานวันนี้เกิดขึ้นนะคะการประกวดมัคคุเทศก์นะคะครั้งที่1นะคะซึ่งเงินรางวัลก็ที่1ก็ 50,000 บาทนะคะรางวัลที่2ก็ 30,000 บาทแล้วก็รางวัลที่3ก็ 20,000 บาทพร้อมถ้วยเกียรติยศค่ะ
ค่ะอย่างเกณฑ์ในการคัดเลือกค่ะคุณจูนมีเกณฑ์ยังไงบ้างคะ
อย่างเกณฑ์ในการคัดเลือกวันนี้นะคะต้องบอกว่าเข้มข้นมากๆเลยค่ะเพราะว่าทุกคนเป็นมัคคุเทศก์อาชีพนะคะคำถามเนี่ยก็จะมีคำถามในด้านของ เศรษฐกิจนะคะการกระตุ้นเศรษฐกิจและการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะนอกจากการท่องเที่ยวแล้วค่ะ
ค่ะอย่างคุณจูนแบบว่าเล็งเห็นความสำคัญอะไรในอาชีพไกด์มัคคุเทศก์ไหมคะ
จุนเล็งเห็นว่าอาชีพมัคคุเทศก์หรือไกด์นำเที่ยวนะคะเป็นกระบอกเสียงด่านแรกเลยที่นักท่องเที่ยวจะมาเจอนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมัคคุเทศก์ของประเทศไทยเราต้องมีศักยภาพมากๆในทศวรรษนี้ค่ะจุนก็เลยอยากที่จะผลักดันแล้วก็เป็นกำลังใจนะคะแล้วก็ผลักดันทั้งประเทศไทยผลักดันทั้งอาชีพมัคคุเทศก์ด้วยใจรักของจูนเลยค่ะด้วยใจรักในประเทศไทยก็อยากจะให้ตรงนี้ค่ะอยากจะให้มัคคุเทศก์ทุกคนได้โชว์ศักยภาพเพื่อจะให้ได้มั่นใจว่าประเทศไทยเรามีมัคคุเทศก์ที่มีคุณภาพมากๆเพื่อเตรียมพร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวในทศวรรษนี้ค่ะ
อยากให้คุณจูนช่วยฝากโครงการนี้หน่อยค่ะถ้าสมมติว่าปีแรกประสบความสำเร็จมากๆปีที่สองหรือปีถัดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะจุนก็อยากจะขอฝากโครงการนะคะ World Trend Soft Power นะคะเป็นโครงการที่จูนจัดตั้งขึ้นมานะคะเพื่อส่งเสริมประเทศไทยผลักดันประเทศไทยนะคะ ด้วยใจรักของจูนเองนะคะแล้วก็ ใช้งบประมาณของตัวเองนะคะไม่ได้มีการเปิดรับบริจาคใดๆค่ะเรียกได้ว่าทำด้วยใจรักในประเทศไทยจริงๆแล้วก็อยากจะให้คนไทยทุกคนนะคะที่เห็นความสำคัญนะคะในด้านการผลักดันประเทศไทยคือถ้าเรามีศักยภาพเท่าไหนเราก็ช่วยกันค่ะก็อยากจะฝากโครงการของจูนไว้ด้วยนะคะก็จะมีกิจกรรมดีๆหลังจากนี้อีกมาอยู่เรื่อยๆค่ะถ้าปีนี้ประสบความสำเร็จก็จะมีการประกวดด้านซอฟต์พาวเวอร์ในปีที่2ค่ะ
เชิญชวนได้ไหมคะมัคคุเทศก์ทั้งใหม่ทั้งเก่าอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมนะคะเชิญชวนนะคะ
ค่ะก็ สำหรับการแข่งขันครั้งนี้นะคะมัคคุเทศก์บางท่านนะคะอาจจะยังได้รับข่าวสารไม่ทั่วถึงนะคะก็อยากจะเชิญชวนมัคคุเทศก์ทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะในอาชีพนี้หรือว่าที่กำลังจะเข้ามาในวงการมัคคุเทศก์หรือไกด์นำเที่ยวนะคะก็อยากจะบอกว่าอย่างน้อยก็ยังมีโครงการของจูนนะคะที่คอยผลักดันนะคะวงการมัคคุเทศก์ตรงนี้นะคะให้กับทุกๆคนนะคะแล้วก็อยากจะเชิญชวนให้มาติดตามโครงการของจูนด้วยค่ะเผื่อจะมีกิจกรรมดีๆนะคะหลังจากนี้ค่ะ
ช่องทางไหนบ้างคะนิดนึงค่ะ
ค่ะช่องทางของโครงการ World Trend Soft Power ของจูนนะคะก็จะมีทั้งทาง Facebook IG นะคะแล้วก็ช่องทาง TikTok นะคะก็สามารถติดตามข่าวสารการแข่งขันแล้วก็ผู้ชนะในวันนี้ด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อินเสิร์ตนะคะ